มิว นิษฐา เคลื่อนไหวแล้ว หลังแก๊งภาษามาลายูหรือภาษามาเลเจอดราม่าทำคอนเทนต์ไม่ขอโทษ เบลล่า ต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกดังอย่าง มิว นิษฐา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังแก๊งภาษามาลายูหรือภาษามาเลเจอดราม่าทำคอนเทนต์ไม่ขอโทษ เบลล่ากลายเป็นประเด็นใหญ่ เมื่อแก๊งสีนางเอก ตัวแม่ช่องสามอย่าง มากกี้ ราศี มิ้น ชาลิดา มิว นิษฐา ได้มาออกรายการทางช่อง ยูทูบ ของใหม่ ดาวิกา โดยช่วงหนึ่งในคอนเทนต์สีนางเอกก็ได้เล่นเกมเมาท์มอยถึงนางเอกกันซีน งานนี้ชาวเน็ตจึงต่างขุดคลิปในอดีตและพุ่งเป้าโยงไปที่นางเอกสาว เบลล่า รานี จึงเกิดทัวร์ลงเดือดทั้งโซเชียลและในเวลาต่อมา ใหม่ ดาวิกา ก็ได้ให้ประกาศขอยุติธรรมรายการ หลังเจอดราม่าเมานางเอกตัวแม่แย่งซีน โดยเธอนั้นขอโทษที่ทำคอนเทนต์ไม่รอบคอบ จะหาคอนเทนต์อื่นทำแทน ก่อนเจอดราม่าอีก รอด หลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยงอย่าง เบลล่า รานีต้องบอกว่าล่าสุดนางเอกดังอย่าง มิว นิษฐา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังแก๊งภาษามาลายูหรือภาษามาเล เจอดราม่าทำคอนเทนต์ไม่ขอโทษ เบลล่า โดยงานนี้ มิว นิษฐา ก็ได้กล่าวว่า มิวเสียใจมาก ขอโทษกับการกระทำของตัวเองที่คิดน้อยไปหน่อย ไม่ได้มีเจตนาดิสเครดิต หรือนินทาว่าร้ายใคร เป็นการเล่าประสบการณ์ที่เคย พบเจอเท่านั้น เหมือนจับฉลากแล้วก็ตอบคำถามไปขอโทษที่ทำให้โยงไปถึงบุคคลอื่น จนได้รับผลกระทบ มิวน้อมรับความผิด ให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนในเรื่องของการพูดที่ต้องระวังมากขึ้นค่ะช่วงแรกๆก็เครียด แต่เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้น น้อมรับในความผิดของตัวเองค่ะ